สวัสดีครับและสวัสดีพี่น้องสู้กูสู้คนนะครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับผมกับช่องครอบครัว Art Nandee อยู่กับผมบักหำอาร์ตผู้เก่าผู้เดิมเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เวลา สิตี 5แล้วพี่น้องนี่สิตี 5แล้ว เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาไปขอนแก่นครับผมเดี๋ยวเฮาไปถาเบิ่งไปติดตามกันเลยครับผมว่าเสียเดินทางไปขอนแก่นมันสิมีอีหยังแน่พี่น้องเดี๋ยวเฮาไปรับชมกันได้เลยครับผม พี่น้องตอนนี้เฮา อยู่ที่ทั้งปั๊มนี่พี่น้องเห็นบ่ปั๊ม อยู่ที่เค้าปักเด้อพี่น้อง
เขาตอนนี้อยู่เขาหินซ้อนค่ะ
มาแวะกินข้าวนี่พี่น้อง
ตอนนี้อยู่เขาหินซ้อนค่ะ
นี่ ผู้น่ะกระติบข้าวเตรียมมาอย่าง เรียบร้อย กินเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เขาหินซ้อนค่ะตอน
อยู่เขาหินซ้อนสิขึ้นเค้าปักนี่ครับพี่น้อง ไปเดินทางต่อครับผม เดี๋ยวพ่อ สิฮอดหม่องใดแล้วเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งนะพี่น้อง เดินทางต่อไปครับผม ครับผมตอนนี้เฮากะเดินทางมาถึงขอนแก่นแล้วเด้อพี่น้องตอนนี้มาแวะกินข้าวก่อนพี่น้องก่อนที่สิเข้าบ้านพี่น้อง ตอนนี้เฮากะอยู่แถว ท่าพระพี่น้องท่าพระอีกบ่กี่กิโลครับผมก็เข้าขอนแก่นแล้วครับผมก็เข้าในเมืองแล้ว ครับผมตอนนี้เฮากะแวะหาอิหยังกินก่อนพี่น้องอยู่ร้านส้มตำ อยู่ ข้างถนนแถว ท่าพระนี่พี่น้องไก่ย่างเขาสวนกวางวะนะ แมวแล้ววะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยครับผมว่า สิสั่งอิหยังสิกินอิหยังกันแน่พี่น้อง นี่พี่น้องส้มตำของเรามาแล้วครับผม นี่ ตำหมูยอส้มตำหมูยอ กับไก่ย่างก็มีพี่น้อง ไหนไก่ย่าง นี่พี่น้องไก่ย่าง ไก่ย่างเขาสวนกวาง นี่ ตีนโชว์ตีน เอาตีนวัดหน้าดิ <laughs> ตีนไก่วัดหน้าพี่น้อง นี่ ไก่ย่างครับผม มามาครับผมมากินข้าวนำกันเด้อครับผม กินข้าวที่ร้านส้มตำไก่ย่างเขาสวนกวางพี่น้อง ขี่รถเข้ามาจากกรุงเทพก็สิอยู่ฝั่งทางซ้ายมือแล้วครับผม ก่อนที่สิเข้าเมืองขอนแก่นพี่น้อง ไก่ย่างเขาสวนกวาง อันนี้ข้าวเหนียวห่อมา ห่อมาตั้งแต่แปดริ้วพุ่นพี่น้อง ข้าวเหนียวห่อมา
ไม่ได้เอา เป็น
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
นี่
เผ็ดเผ็ดน้องพี่ พี่อยากซน
ปรับแสงกัน มื้อนี้แห่กันมาเบิดเลยนะครับผม กลับบ้านกลับขอนแก่น แห่มาเบิดบ้านเลย ตอนนี้อยู่แปดริ้วไม่มีใครอยู่แล้ว <laughs> พากันมาขอนแก่น มาเฮ็ดธุระพี่น้อง เดี๋ยวเราถ้าเบิ่งคลิปต่อไปนะครับผมว่าธุระเราคืออะไร นี่ครับผมก็ประมาณนี้แหละครับผมสำหรับอาหารของเราวันนี้ก่อนที่สิเข้าบ้าน นี่
ลาบหมู
อันนี้ลาบหมู ก็สิมีประมาณนี้แหละครับผมมากินนำกันเด้อครับผม นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็เบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ท่าแต่คิดเงินพี่น้อง นี่อาหารหมดทุกอย่างนะครับ เหลือตำบักหุ่ง
กินยังกับป่น
ก็สิเหลือแต่ตำบักหุ่งเลยพี่น้องตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ด <laughs> นี่
หิวจัดหิวจัดกินยังกับป่น
อิ่มแปรเลยบัดนี้พี่น้อง ไปครับบัดนี้เราก็สิเดินทางกลับบ้านนะครับผม กลับบ้านเขาขอนแก่นเนาะพี่น้อง ครับผมตอนนี้เราก็ฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อครับผม หลังจากที่มาจากฉะเชิงเทราพี่น้อง เดินทางมาก็ประมาณ8 ชั่วโมงพี่น้อง <laughs> แวะทุกปั๊มพี่น้องแวะทุกปั๊ม กับประมาณนี้แหละครับผมสำหรับบรรยากาศข้างทางพี่น้องสำหรับ การเดินทางมาจากแปดริ้ว มาฮอดขอนแก่นพี่น้อง ฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตกับช่องครอบครัว Art Nandee น้ำเด้อพี่น้องจะได้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ